มันมีอยู่นะ สิ่งที่พวกเราเกมเมอร์รู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าก็แอบเขินทุกครั้งเวลามีคนพูดถึง อย่างเรื่องผลของการสำรวจและเก็บสถิติที่ว่าเกมที่ซื้อผ่านระบบ Steam กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นถูกซื้อไปดอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกซื้อไปดอง ในความหมายก็คือเกมเหล่านั้นไม่เคยถูกเปิดเล่นเลย หรือหนักกว่านั้นเกมบางเกมไม่เคยถูก install ด้วยซ้ำกับเรื่องนี้สำหรับคนนอกที่ผ่านไปผ่านมา พวกเขาอาจจะมองว่านี่เป็นแค่การตัดสินใจซื้อของที่ผิดพลาดปราศจากการไตร่ตรอง หรืออาจจะมองแค่ว่านี่เป็นการลงทุนที่จมทุนลึกสุดๆ ชนิดบุ๋งๆไม่ได้ผุดได้เกิด หรืออะไรก็ตาม แต่แต่สำหรับพวกเราที่เป็นเกมเมอร์ เรารู้ใช่ไหมว่านี่คือสงคราม มันเป็นสงครามที่เราสู้กับมันทุกวัน ตอนที่เรากดเข้าเว็บ Steam เพื่อดูว่าวันนี้มีเกมไหนถูกจับมาลดราคาบ้าง จากนั้นยังมีในช่วงของ Steam Summer Sale Steam Arkham Sale และยาวไปถึงตอนสิ้นปีที่ Winter is Coming ของแท้ด้วย และในวิดีโอนี้เรากำลังจะพูดถึงสงครามนั้น โดยบอกกับน้องๆทุกคนว่าบนโลกนี้มันยังมีสงครามอื่นอีกด้วย สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ วันนี้เรามากับสปอนเซอร์ซึ่งต้องขออภัยอย่างสุดซึ้งที่ตอนวิดีโอ The Wolf Among Us ผมออกเสียงชื่อร้านเขาผิดด้วยซ้ำนะครับ ที่จริงแล้วก็ไม่เชิงผิด เพราะว่าในร้าน Gr8key เนี่ย ผมถามน้องโอมที่เป็นแอดมินแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะอ่านยังไงก็ได้ จะอ่านเป็น Gr8key ก็ได้ จะอ่านเป็น จี อาร์ แปด ก็ยังได้ แล้วแต่สนุกลิ้นแบบไหนก็ได้แบบนั้นเลย แต่ที่จริงแล้วในความหมายแล้วน้องโอมตั้งชื่อร้านมาเป็นการเล่นคำ โดยชื่อร้านจริงๆก็คือร้าน Gr8key นั่นเอง แล้วชุดนอนก็เป็นไม้แก่ดัดง่ายว่าง่ายไม่ขัดขืน ดังนั้นวันนี้เราจะมาพร้อมกับสปอนเซอร์ Gr8key ดอท คอม คลังดิจิตอลเกมสตรีมออนไลน์ สั่งซื้อง่ายได้เกมไว แป๊บแป๊บก็ส่ง และ BKK Pixel Online เซิร์ฟเวอร์ Minecraft สุดฮิปสเตอร์ในธีมชีวิตนักเรียนนักศึกษากับซีซั่นสอง On the Beach ติดตั้งง่ายเล่นได้ฟรี ลิงก์ของเว็บไซต์และเพจอยู่ด้านล่างใต้วิดีโอ ทีนี้กลับมาที่ประเด็นที่ผมพูดทิ้งเอาไว้ คือเจ้าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่กำลังจะก่อให้เกิดปัญหาในชีวิตของเราเนี่ย แล้วนับวันมันจะยิ่งพอกพูนด้วย ใช่ไหม อย่างเวลาบางทีเราบ่นกับตัวเอง หรืออาจจะบ่นกับคนรอบข้างแบบเบื่อๆว่าช่วงนี้ไม่มีเกมอะไรเล่นเลย พอเราบ่นอย่างนี้ปั๊บ เราจะไม่เคยได้รับความเห็นใจจากคนรอบข้างเลย ใช่ไหม หรือถ้าเราบ่นกับตัวเองเราก็จะเกาหัวตัวเองแกลกๆว่าแล้วเกมเต็ม ไอ ดี นั่นล่ะคืออะไร ไม่แค่ก่อให้เกิดปัญหาแต่ก่อให้เกิดคำถามด้วย คือผมเชื่อว่ามันต้องมีณจุดหนึ่งแหละที่พอเรามี ไอ ดี Steam ไปนานๆเข้า มีเกมดองมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะหันมาถามตัวเอง หรืออาจจะมีใครหวังดี หันมาถามเราว่าทำไมเรามีเกมดองเยอะขนาดนี้ ทำไมตอนที่เราตัดสินใจซื้อ เราก็อยากเล่นอยู่นะ เราถึงได้ซื้อ ใช่ไหม แต่ทำไมซื้อมาแล้ว เราถึงไม่เล่นมันสักที แล้วเจ้าสถิติที่บอกว่าพวกเราขยันซื้อเกมมาดองกันกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ปฏิเสธไม่ได้ซะด้วย ยกตัวอย่างกันง่ายๆ เอาแบบใกล้ตัวที่สุดก็คือ ไอ ดี ของผมเอง <laughs> อันนี้คือ ไอ ดี Steam ของผม ซึ่ง ก่อนอื่นเลยคำตอบคือไม่ สำหรับน้องๆที่กำลังจะพิมพ์คอมเมนต์บอกว่าโอ้พี่ชุนอนมี Outlast ด้วยพี่ชุนอนเล่น Outlast สิไม่ คือคำตอบสุดท้ายเราจะไม่เล่น Outlast กัน อันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่ผมอยากจะให้น้องๆดูคือผมมีเกมอยู่ในครอบครองทั้งหมดถึงตอนนี้คือ หนึ่งร้อยสิบห้า เกม มี ดี แอล ซี ที่ซื้อมาแล้วอีก เก้าสิบสี่ ตัว แล้วก็ยังแอบโลภมากอยากจะได้เกมอื่นอีก เก้า เกมด้วย อันนี้คือเกมที่ผมมีในครอบครองตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า เกมเต็มๆ แต่ทุกวันนี้ตอนที่กดเข้า ไอ ดี Steam ผมก็เล่นอยู่แค่เกมเดียวเท่านั้นเอง เรียกว่าผมดองมากกว่าค่าเฉลี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ที่จริงผมน่าจะเล่นแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของเกมที่มีอยู่นะนอกนั้นดองเรียบ ดองจน ไอ ดี เปรี้ยวแล้ว แต่ก็ยังมีหน้าแวะเข้าไปเว็บ Steam ทุกวัน เพื่อไปเล็งว่าจะมีเกมไหนลดราคาอีก คือ คือรู้ด้วยนะว่าทำอย่างนี้คือไอ้ผีบ้า แต่ก็ยังทำอยู่ทุกวัน ดังนั้นเวลามีคนมาถามหรือเราถามตัวเองว่าทำไมถึงชอบซื้อเกมมาดองรัวๆ เราไม่มีคำตอบไปบอกเขาหรอก เรามีเฉพาะแค่ข้ออ้างเท่านั้นเอง และเป็นข้ออ้างที่เราพยายามจะแถให้น้อยที่สุด เพื่อให้เรารู้สึกดีกับตัวเองไปวันๆเฉยๆ จนทุกวันนี้เหมือนกับเข้าขั้นโรคจิตอ่อนๆกันแล้วเนี่ย เพราะว่าพอเราเห็นเกมลดราคาปั๊บ เราจะมีเสียงในหัวของเราพยายามที่จะแถสุดชีวิต เพื่อให้เรายินดีควักบัตรเครดิตออกมาจ่ายโดยไม่รู้สึกผิดใช่ไหม มันจะมีเสียงแบบว่า เฮ้ย เราช่วงนี้ไม่ว่างก็จริงนะ แต่ซื้อมาก่อนเถอะ เดี๋ยวก็ได้เล่น ซื้อมาก่อน เดี๋ยวก็เวลาอยากจะเล่นแล้วจะได้มีเล่น ซื้อมาก่อน ตอนนี้มันกำลังลดราคา เดี๋ยวราคาเต็มแล้วจะไม่คุ้มกัน ซื้อมาก่อน เกมนี้มันดีจริงๆ ซื้อมายังไงก็คุ้มค่า ซื้อมาก่อน ราคามันถูกขนาดเนี้ย ซื้อมาเล่นเอาการ์ดยังกำไรเลย ซื้อมาก่อน เกมนี้มันเทพ ซื้อมาประดับ ไอ ดี ยังคุ้มเลย ซื้อมาประดับ ไอ ดี ยังคุ้มเลย บ้าบอคอแตกอีโลโคขาไปเรื่อย แล้วสุดท้ายเราก็ดองกันรัวๆอยู่เหมือนเดิม คือแพ้ แพ้ พวกเราแพ้กันเละ และแพ้กันได้บันเทิงมากๆ แต่ละคนเนี่ยพยายามจะสรรหาข้ออ้างมาแถสุดชีวิต เพื่อที่จะได้ซื้อเกมมาดองกันต่อไป จนทุกครั้งที่เราบอกกับคนอื่น หรือปฏิญาณในใจกับตัวเองว่า อ่ะ โอเค อากิระ พวกข้าจะไม่ซื้อเกมมาดองแล้ว มันมักจะจบลงด้วยอาการเสียสุนัขน่ะ ใช่ไหม พูดว่าเสียสุนัขอาจจะไม่เข้าใจ คือเสียหมานั่นแหละ <laughs> คือทำอย่างที่พูดไม่ได้น่ะ แต่ต่อให้แพ้เละตุ้มเป๊ะขนาดไหน นี่ก็เป็นสงครามที่พวกเราเลือกเอง เลือกแล้ว และยินดีที่จะสู้ต่อไป ตราบเท่าที่เรายังเล่นเกมผ่าน Steam อยู่ ไม่ว่าเราจะเสียสุนัขหนักขนาดไหนก็ตาม แล้วเจ้าอาการเสียน้องหมาเนี่ยทำให้ผมคิดถึงประโยคนึงของแฮมมิงเวย์ที่บอกว่า ในสงครามยุคใหม่ พวกเราจะตายอย่างสุนัขข้างถนนโดยไม่มีสาเหตุ มันจริงมากๆเลยน่ะ คือเกมมันอยู่ของมันบนเว็บของมันดีๆ พวกเราก็ไปหยิบมา แล้วก็มาดอง เสียเงิน ตัวเองทำตัวเองแท้ๆ แล้วก็ไม่สามารถหยุดทำได้ซะด้วย ทีนี้หายใจลึกๆ แล้วก็นั่งตัวตรงๆ เราจะไปกันช้าๆ เพราะว่าเจ้าประโยคประโยคนี้เป็นประโยคที่ผมได้เจอตอนที่เข้าไปค้นหา Google เกี่ยวกับเกม This War of Mine ก่อนอื่นเลยเพื่อให้เข้าใจตรงกัน ผมไม่มีเกมนี้ ดังนั้นเลยไม่เคยเล่นมันมาก่อนเลย แต่แต่แอบนึกชอบสโลแกนของเกมนี้ที่บอกว่าในสงครามไม่ใช่ทุกคนที่เป็นทหาร ประโยคนี้ประโยคเดียวบอกได้ชัด และก็บอกได้ดังมากๆว่าเมื่อมีสงครามเกิดขึ้น มันจะส่งผลกระทบไปสู่ทุกคน ไม่จำกัดแค่คนที่ก่อมันขึ้นมา ทีนี้ทหารก็ถูกฝึกมาเพื่อรบ อันนี้เขาก็รบของเขาไป แล้วคนที่ไม่ได้พร้อมจะต่อสู้ล่ะ คนที่เป็นแค่ตาสีตาสาธรรมดาล่ะ เขาจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงท่ามกลางสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อขึ้น พวกเขาไม่ได้อยากให้มี พวกเขาไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย และพวกเขาไม่ได้อยากจะเข้าร่วมด้วยซ้ำนอกจากจะมีคอนเซปต์ที่น่าสนใจแล้วตัว ดี แอล ซี ของเกมก็น่าสนใจไม่แพ้กัน มันจะมี ดี แอล ซี ที่ชื่อว่า War Child Charity ดี แอล ซี ซึ่งตัว ดี แอล ซี นี้จะมีให้เลือก สาม ราคา คือ ยี่สิบเก้า บาท สองร้อยสิบเก้า บาท แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเก้า บาท ซึ่งเจ้า สามร้อยหกสิบเก้า บาทนั้นมันราคาเท่ากับตัวเกมหลักเลยด้วยซ้ำส่วนเนื้อหาภายในไม่ว่าเราจะซื้อราคาเท่าไหร่ เราก็ได้ ดี แอล ซี ตัวเดียวกัน ซึ่งมันจะเป็น ดี แอล ซี ที่ไม่ได้เพิ่มเนื้อหาอะไรให้กับตัวเกมหลักเลย แต่สิ่งที่เพิ่มมาจะมีแค่ในส่วนของไอเทม ซึ่งเป็นภาพวาดจำนวน สิบ ภาพ เอาไว้ให้เราสะสมเล่นๆเฉยๆ เป็นแค่ไอเทมมิงๆที่ถ้าเดินเจอในเกมก็เก็บ ถ้าไม่เจอก็ไม่เก็บ ถ้าได้ครบก็ดีไป ถ้าได้ไม่ครบก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่เจอเลย ไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี เลย ก็ไม่มีผลอะไรกับตัวเกมทั้งนั้นคือทุกภาพในเกมที่เราสะสมได้จะเป็นภาพที่วาดออกมาเพื่อสะท้อนสังคมสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับสงคราม แน่นอนว่ามันต้องสวยแน่ แต่มันก็ยังฟังดูเป็น ดี แอล ซี ที่ไม่มีสาระสักเท่าไหร่ เพราะว่ายังไงพอไปอยู่ในเกมมันก็เป็นแค่ภาพวาดให้สะสม มันไม่ได้เป็นอาหาร ไม่ได้เป็นอาวุธเทพ ไม่ได้เป็นชุดเกราะป้องกันอะไร แต่แต่ความเก๋ของ ดี แอล ซี นี้อยู่ตรงที่ว่ารายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายจากการขาย ดี แอล ซี นี้จะถูกรวมกันกลายเป็นเงินบริจาคให้กับองค์กร War Child ซึ่งเป็นองค์กรที่คอยช่วยเหลือเด็กๆที่ประสบภัยสงคราม เด็กๆพวกนี้โชคร้ายกว่าเรามากแบบมากมหาศาลมากๆ เพราะว่าในทุกๆวันในขณะที่เรากำลังสมัครใจทำสงครามกับเว็บ Steam อยู่ แต่เด็กๆพวกนี้ที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งกำลังถูกมัดมือชกให้ต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดในสงครามจริงๆ มันอาจจะดูเทียบกันไม่ได้เลยระหว่างสงครามของเราที่เราแค่ปกป้องกระเป๋าตังค์ของตัวเองไปวันๆ กับสงครามของพวกเขาที่มีสถานการณ์เป็นตายเท่ากัน แต่แต่ถ้าจะมีอะไรที่สงครามสองสงครามนี้จะมีส่วนคล้ายกันบ้างก็คงจะเป็นประโยคของ Hemingway นั่นแหละครับ เพราะว่าในเกม This War of Mine ก็มีการโพสต์ประโยคนี้เอาไว้ด้วย แล้วมันมีอยู่จริงๆนะ แม้ในทุกวันนี้ แม้ในโลกสมัยใหม่ แม้ใน Modern War ตรงนี้ก็ยังมีอยู่ มันยังมีเด็กๆที่ต้องตายเหมือนสุนัขข้างถนนในสงครามที่พวกเขาไม่ได้ก่อ
Eh? What? I surrender, you hear?
I surrender! Let the bigwigs duke it out! I've had enough!
แล้วก็ได้เวลาเผือก ผมก็จะขอเข้าไปเผือกในสงครามที่มันอยู่อีกซีกโลกหนึ่งผ่านการบริจาคคราวนี้ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อ ดี แอล ซี นี้ โดยมันมีให้เลือกซื้อเลือกบริจาคได้ สาม ราคา ผมก็กด ยี่สิบเก้า บาทพอ <laughs> ส่วนหนึ่งเพราะตัวเองเป็นคนงก แต่อีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกบริจาคราคานี้ก็เพราะว่าผมจะใช้มันเป็นกุศโลบายระยะยาว เพื่อให้ผมได้มาซึ่งคำตอบของคำถามที่ก่อนหน้านี้ผมได้แค่แถไปวันๆคำถามที่ว่าคือคำถามเมื่อต้นวิดีโอ ทีนี้คิดตามผมช้าๆ วันนี้แค่วันนี้ผมซื้อ ดี แอล ซี War Child Charity เอาไว้ก่อน เก็บเอาไว้ใน ไอ ดี Steam ปุ๊บ แล้วต่อไปในอนาคตวันข้างหน้า สมมุติผมเจอเกมลดราคาอีก ก็อยากจะซื้ออีก แต่มันก็จะกลายเป็นการซื้อมาดองอีกใช่ไหม ผมก็จะต้องเผชิญหน้ากับคำถามเดิมที่ว่าทำไมถึงชอบซื้อเกมมาดอง แล้วตอนนั้นผมก็จะรื้อ ไอ ดี Steam ตัวเอง แล้วก็กดเจอเจ้า ดี แอล ซี ตัวนี้นอนจุ้มปุ๊กอยู่ แล้วการมีอยู่ของเจ้า ดี แอล ซี นี้จะทำให้กุศโลบายของการบริจาคเริ่มทำงาน มันเป็นกุศโลบายที่ศาสนาพุทธใช้มากว่า สองพัน ปีแล้วน่ะ คือทุกครั้งที่เราเกี่ยวข้องกับการบริจาค อะดรีนาลีนในหัวมันจะหลั่งออกมาปลูกฝังเราว่าอย่าไปยึดติด ปล่อยวางซะ การบริจาคคือการปลูกฝังว่าปัจจัยหรือว่าเงินต่างๆนั้นมีค่ากับเราน้อยกว่ามีค่ากับคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรา ดังนั้นถ้าเกิดเราพอมีอยู่บ้าง ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสเรามีช่องทาง ก็หยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นปัจจัยหยิบยื่นเงินให้กับคนที่ด้อยโอกาสกว่าเราบ้าง ให้เท่าที่เราให้ได้ในแบบที่ไม่สะเทือนชีวิตของเราเอง นั่นคือกุศโลบายของการบริจาค และพอเราทำปั๊บอะดรีนาลีนมันหลั่งอย่างที่บอกแล้วเราก็จะฟินอ้อยได้บริจาคแล้วใช่ไหมฟินไปวัดกลับมาอิ่มบุญ อะไรประมาณอย่างนั้น แล้วเจ้า ดี แอล ซี นี้มันจะตอกย้ำความรู้สึกนั้นทุกครั้งที่ผมเข้าไปใน ไอ ดี Steam ของตัวเอง แล้วพอเจอหน้ากันปุ๊บ เจ้า ดี แอล ซี นี้จะบอกกับผมว่าชุดนอน ชุดนอนเองก็พอมีพอกินในระดับหนึ่งนะ ไม่รวยไม่จนแต่ก็พอมีกระตังคงเหลือ ถึงขั้นเคยบริจาคมาแล้วด้วยนะ นี่ไงนี่ไง ดูหลักฐานสิ เคยบริจาคมาตั้ง ยี่สิบเก้า บาทแล้ว ตั้ง ยี่สิบเก้า บาทเลยนะเขย่าแขน <laughs> เงินนะเฟ้ย ดังนั้น ดังนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าจะซื้อเกมบ้าง ก็ไม่เป็นไร ซื้อเถอะนะลูกนะ ขอแค่ซื้อแล้วไม่กระเทือนระบบการเงินของเราเอง ก็ซื้อไป ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เราไม่ได้อดข้าวอดน้ำมาซื้อ ไม่ได้ขโมยเงินใครมาซื้อ อันนี้นี่คือความสุขของเรา ซื้อได้ก็ซื้อเถอะนะ สาธุ อาเมน อากิล่า จงทำดี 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 แล้วถ้าถามว่าที่พูดมาเป็นเรื่องจริงไหม ก็เป็นเรื่องจริงจริงๆก็เคยบริจาคไว้ ก็มีเงินคงเหลือถึงขั้นเคยบริจาคไว้แล้วจริงๆ เพราะฉะนั้นซื้อเกมบ้างนิดๆหน่อยๆ ดองหน่อยจะเป็นอะไรไป แล้วนี่จะเป็นคำตอบที่ผมจะใช้ตอบตัวเองในอนาคต ในทุกครั้งที่ซื้อเกมมา ไม่ว่าจะซื้อเกมมาเล่น หรือว่าซื้อเกมมาดองก็ตาม แน่นอนมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่สวยหรูนะแต่ว่ามันก็เป็นคำตอบ มันเป็นคำตอบที่มีความสมเหตุสมผล เจือปนอยู่เล็กๆ อาจจะไม่ได้มาก แต่ว่าก็มากพอที่จะทำให้มันเป็นคำตอบ ไม่ใช่แค่ข้ออ้างแถๆไปวันๆ ฟังถึงตรงนี้น้องๆหลายๆคนอาจจะคิดในใจว่า อ้าว แบบนี้เท่ากับชุดนอนยอมถอดใจแล้วสิ ยอมแพ้ให้กับสงคราม Steam แล้ว ต่อไปก็จะเอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาซื้อเกมมาดอง โดยไม่ยับยั้งชั่งใจแล้วสินะ สินะ สินะ ใช่ไหม คือไปเผือกในสงครามของคนอื่น โดยยอมแพ้ในสงครามของตัวเองเนี่ยนะ คำตอบก็คือไม่ ผมยังไม่ได้ยอมแพ้ในสงคราม Steam แล้วอันที่จริงแล้วเจ้า ดี แอล ซี ตัวนี้จะมีส่วนช่วยผมสู้ในสงคราม Steam ด้วยซ้ำ กุศโลบายของเจ้า ดี แอล ซี นี้ยังไม่จบ มันยังมีขั้นที่สองด้วย โดยต้องเกริ่นกันก่อน คืออย่างที่น้องๆรู้กันว่าเจ้าเว็บ Steam เนี่ยมันจะมีระบบให้เรากดเกมที่อยากได้สะสมเอาไว้ด้วย ใช่ไหม เวลาเกมไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้ แต่ว่ายังไม่ได้ซื้อตอนนี้นะ รอมันลดราคาหรือว่าจะติดตามราคาใดๆก็ตาม เรากดอยากได้เอาไว้ก่อนได้ แล้วมันจะจัดหมวดหมู่ให้เรารวมเกมที่เรากดอยากได้เนี่ยมาไว้ในหนึ่งหน้าให้เราเพื่อให้เราหาเกมนั้นง่ายๆ รวมถึงถ้าวันไหนเกมเหล่านั้นมันเกิดลดราคาขึ้นมาเนี่ยมันก็จะส่งอีเมลมาบอกเราเพื่อให้เราหลงกลไปซื้อมัน ทีนี้ผมก็จะหันไปทำสงครามกับ Steam ต่อด้วยเจ้าระบบนี้เนี่ยนะครับ โดยการที่ผมจะกดอยากได้เจ้า ดี แอล ซี นี้เอาไว้ คือซื้อไว้แล้วนะ แต่ก็ยังกดอยากได้เอาไว้อยู่ดี คือคราวก่อนที่ผมซื้อไป ยี่สิบเก้า บาทเนี่ย ผมซื้อตัวเกมในรูปแบบของของขวัญเป็น gift ติดตัวเอาไว้ใส่ไว้ใน ไอ ดี คือเราไม่มีเกมหลักเนี่ย เราไม่สามารถซื้อ ดี แอล ซี ไปเล่นได้ใช่ไหม ผมก็เลยซื้อในรูปแบบของ gift สะสมเอาไว้ก่อน อยากจะใช้เมื่อไหร่ก็กดใช้ตอนที่มีเกมหลัก หรืออยากจะให้คนอื่นก็ส่งเป็น gift ให้คนอื่นได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยซื้อเป็น gift ติดตัวเอาไว้ก่อน ทีนี้ตัวเกมมันก็เลยมองว่าใน ไอ ดี ผมเนี่ยยังไม่มีเจ้า ดี แอล ซี ตัวนี้ มันก็เลยสามารถกดที่จะอยากได้เจ้า ดี แอล ซี ตัวนี้ได้เรื่อยๆอยู่ จากนั้นก็เข้าไปเลื่อนๆเลื่อนๆหน่อย จัดให้เจ้า ดี แอล ซี อันนี้เนี่ยเลื่อนมาอยู่บรรทัดบนสุด แล้วก็ทิ้งเอาไว้แบบนั้น แล้วก็วันผ่านวันมีอยู่มาวันหนึ่งผมเกิดเสียสุนัข <laughs> เสียหมาอย่างรุนแรง อยากจะได้เกมทันที อยากจะซื้อให้ได้ ไม่สนว่ามันจะลดราคา หรือมันอาจกำลังจะลดราคาอยู่ ผมก็กำบัตรเครดิตแน่นๆเลย แล้วก็วิ่งมาที่เว็บ Steam เข้าไปในหน้าที่เรากดอยากได้เอาไว้ สมมุติว่าเกมที่ผมจะซื้อวันนั้นคือ This War of Mine ต้องการจะซื้อให้ได้ สามร้อยหกสิบเก้า บาทราคาเต็มก็จะซื้อ ซื้อมาประดับ ไอ ดี ก็จะซื้ออะ อยากได้จริงๆวันนั้นต้องซื้อให้ได้ ทีนี้มันอยู่ในบรรทัดที่สองของเกมที่เราอยากได้ ก่อนที่เราจะเลื่อนสายตาไปเจอบรรทัดที่สอง มันต้องผ่านมองไปเห็น เหลือบไปเห็นเจ้า ดี แอล ซี ที่อยู่บรรทัดที่หนึ่งก่อน พอสบตากันปิ๊งๆแล้วเนี่ย เจ้า ดี แอล ซี ก็จะทำหน้าที่เดิมก็คือ มันจะชวนผมคุย คุยว่าไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีกี่เดือนแล้วก็ตาม ยังจำมันได้ไหม มันคือ ดี แอล ซี ที่บริจาคให้เด็กๆ ยี่สิบเก้า บาทไง เป็นยังไงบ้าง What's up ชุดนอน วันนี้จะมาซื้อเกมเหรอ จะมาซื้อเกมเหรอ มันจะเป็นเหมือนกับปราการด่านสุดท้ายน่ะ การได้เห็นมันจะเป็นการทำให้เราตระหนักว่า อ้อ นี่คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะได้ทบทวนว่า วันนี้เราจะซื้อเกมที่อยู่บรรทัดล่างๆไปไหม คือมันเร่งด่วนไหม เร่งด่วนไหมนะ ไม่ใช่อยากได้ไหม คืออยากได้นะ อยากได้แน่ๆแหละ แต่ว่ามันเร่งด่วนหรือเปล่า เร่งด่วนในที่นี้คือถ้าซื้อไปวันนี้ คืนนี้เล่นเลยใช่ไหม พรุ่งนี้ก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหม มะรืนก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหม จะเล่นจากวันนี้ไปที่ซื้อจนมันจบเลยใช่ไหม ถ้าไม่ ถ้าไม่ได้เร่งด่วนขนาดนั้น เด็กๆที่กำลังประสบภัยจากสงคราม น่าจะเป็นอะไรที่เร่งด่วนกว่า ใช่ไหม นะ นะถ้าคำตอบของผมออกมาเป็นเร่งด่วนมากๆ น้องๆที่ Channel น่ะถึงขั้นเอานิ้วล้วงคอกันแล้ว อาเจียนออกมาเป็นโดต้าแล้ว กูไม่ไหวแล้ว กูอยากได้เกมอื่น ผมก็จะซื้อเกมนี้เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ไป cast เพื่อลง Channel ถือเป็นกรณีเร่งด่วน ซื้อไหม ซื้อเลย ราคาเต็มเหรอ ซื้ออยู่ดี อากิล่าจงทำดี ซื้อได้เลย แต่หากคำตอบคือ อะ ยังไม่เร่งด่วนนี่นา จับไตตัวเองทันว่าเดี๋ยวพอซื้อเกมวันนี้เสร็จปั๊บ ตกเย็นก็ไปเล่นโดต้าอยู่ดี สันดานเสีย อยากได้ไปงั้นแหละ เดี๋ยวก็ติดโดต้าอยู่ดี เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องซื้อก็ได้ รอมันลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ หรือเกมที่อยู่ในบรรทัดที่สาม อยากได้ไหม อยากได้เหมือนกัน แต่เนี่ยยังไม่ได้เล่นใช่ไหม ซื้อเจ้าตัวนี้เสร็จวันนี้คืนนี้ก็ไปเล่น Crystal Maiden อยู่ดี เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องซื้อก็ได้แต่แน่นอนว่า ดี แอล ซี มันจะไม่ปล่อยผมผ่านไปเฉยๆ มันจะเตือนสติเสร็จแล้วมันก็จะถามต่อด้วยว่า เฮ้ย วันนี้แวะมาแปลว่ามีตังค์ใช่ไหม กำเงินมาเลย สามร้อยหกสิบเก้า บาทเห็นอยู่ในมือ มีตังค์นี่ แล้วก็ไม่มีอะไรเร่งด่วนด้วย แต่น้องๆ เด็กๆ ที่ประสบภัยสงครามอยู่นั้น มีเรื่องเร่งด่วนเยอะมากมาย ดังนั้น ไหนๆก็ผ่านมาแล้ว เงินก็มีแล้ว พอมีพอกินนี่เราบริจาคอีกสัก ยี่สิบเก้า บาทสิ สามร้อยหกสิบเก้า บาทเนี่ย สามารถบริจาค ยี่สิบเก้า บาทได้ต้อง สิบสอง ทีเลยนะ ไม่ต้องบริจาคเยอะขนาดนั้นหรอก เอาแค่ทีเดียวเองก็พอ แล้วนี่คือกุศโลบายที่ผมจะวางไว้ดักตัวเอง คือจากนี้ไปในทุกครั้งที่ผมทำท่าจะเสียสุนัข นึกอยากจะซื้อเกม แต่ว่าคิดขึ้นได้และยับยั้งชั่งใจทันเนี่ย ผมจะเอาเงินที่ไม่เสียไปกับการซื้อเกมมาดองนั้น แบ่งมาแค่ ยี่สิบเก้า บาท แล้วมาซื้อ ดี แอล ซี นี้ซ้ำ ซื้อซ้ำสะสมไปเรื่อยๆ เพื่อเป็นการเตือนใจว่านี่คือจำนวนครั้งที่เราเสียสุนัขให้กับ Steam คือโอเค มันอาจจะเป็นการซื้อ ดี แอล ซี ซ้ำโดยที่เรามีอยู่แล้ว แต่มันเป็น ดี แอล ซี ราคาแค่ ยี่สิบเก้า บาทน่ะ แล้วมันเป็นการบริจาคไปในตัว เหนือสิ่งอื่นใด ยี่สิบเก้า บาท มันน้อยนิดมากๆ เมื่อเทียบกับราคาของเกม สามร้อยหกสิบเก้า บาท หรือ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่เราจะซื้อมา แล้วก็ไม่ install มาเลยตลอดชีวิต หรือไปเผลอ pre-order เกม หนึ่งพันหกร้อย มา แล้วก็เปิดเล่นแค่ สอง ครั้งเลิก แล้วอย่าลืมว่าในอนาคตจำนวน ดี แอล ซี ที่เราซื้อมาเพิ่มเรื่อยๆ มันไม่ได้แค่บอกจำนวนครั้งที่เราพลาด แต่มันยังเพิ่มประสิทธิภาพในตัวมันเองด้วย คือมันจะเพิ่มความสามารถในการเตือนใจเราในทุกครั้งที่เรากดมาดู ไอ ดี ตัวเองเนี่ย แบบยิ่งกดมาดูแล้วยิ่งเห็นว่ามีจำนวน ดี แอล ซี เยอะๆ มันก็จะยิ่งจี๊ดกว่าเดิมว่า โห นี่เราพลาดเยอะเกินไปแล้วนะ ซึ่งถ้ามันเยอะๆบ่อยๆกันจริงๆ เราก็คนนอใช่ไหม ต่อให้ซื่อบื้อทั้งชุดนอนบ้าบอคอแตกน้องๆน้องแกะยังไง มันก็ต้องมีฮึดขึ้นมาปรับปรุงตัวเองกันบ้างแหละ แล้วนี่คือทั้งหมดที่ผมทำ รวมถึงเป็นทั้งหมดที่ผมอยากจะบอกในวิดีโอนี้ด้วย จบแล้วเท่านี้ คือวิดีโอนี้เป็นเหมือนกับประโยคบอกเล่าน่ะ เล่าให้ฟังเฉยๆว่าผมเป็นผู้ชายสังกะบวยคนหนึ่งที่เสียสุนัขซื้อเกมมาดองบ่อยเกินไปแล้ว จนต้องหามาตรการมาป้องกันตัวเอง ผมไม่มีตอนจบทิ้งท้ายว่าน้องๆควรจะทำตามแบบเดียวกัน ไม่ได้จะมาชวนให้ไปซื้อ ดี แอล ซี เพื่อบริจาค หรือจะบอกว่าให้หันมาใช้กุศโลบายแบบนี้ เปล่าผมแค่จะมาบอกเฉยๆ จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันมีอยู่จริงๆนะ มันกำลังมีสงครามเกิดขึ้นจริงๆ ในที่ที่ห่างไกลออกไป ไกลเกินกว่าเราจะมองเห็น แต่ว่ามันไม่ไกลเกินกว่าเราจะส่งความช่วยเหลือไปถึง แค่นั้นจริงๆ แค่มาเล่าให้ฟังว่าเราทำได้นะ ผมลองทำดูแล้วแล้วทำได้ ถ้าผมทำได้ก็แปลว่าเราทำได้จริงๆ เราสามารถส่งความช่วยเหลือจากตรงนี้ไปไกลถึงอีกซีกโลกหนึ่งได้จริงๆ ใครจะไปคิดว่าเจ้าเว็บ Steam ผีบ้าที่เราทำสงครามกับมันทุกวัน จะกลายเป็นช่องทางให้เราสามารถช่วยเหลือผู้คนจากสงครามจริงๆได้ แล้วที่เราทำได้ไม่ใช่เพราะว่าเราเก่ง ไม่ใช่เพราะว่าเรารวย ไม่ใช่เพราะว่าเราบ้าพลัง แต่ที่เราทำได้เพราะว่าเราเป็นเกมเมอร์ มีแต่เกมเมอร์เท่านั้นจริงๆที่สามารถส่งผ่านความช่วยเหลือผ่านช่องทางนี้ได้ และทั้งบังเอิญและก็โชคดีที่เกมที่อยู่ตรงหน้าเราเปิดโอกาสให้เราใช้ช่องทางนั้นได้ทุกวัน แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม